จากการที่ Bitcoin sideway ในช่วงปัจจุบันหลายคนอาจจะถามหาจุดไหนล่ะที่เหมาะสมที่จะกดเข้าเทรด ผมมีมุมมองบางอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเข้าเทรดของ Bitcoin รวมถึงจุด TP ที่มีนัยสำคัญมากๆ จะเป็นจุดไหนไปติดตามและมาอัปเดตเอาคอยในวันนี้ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมมีรางวัลมาแจกนะ ใครคือผู้โชคดีรอติดตามในคลิปนี้นะครับ ยกแก้วมาชนกันก่อนฮะ เชิญ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 25 เดือน 1 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึง gap ของ Bitcoin ที่เปิดทิ้งเอาไว้แล้วกันนะครับ ซึ่งมีโอกาสนะที่ Bitcoin เนี่ยจะลงมาปิด gap หรือขึ้นไปปิด gap ณโซนต่างๆ ที่ผมจะพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ ผมก็ขอแค่กดคนละไลค์คนละเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับก่อนอื่นนะเพื่อนๆมารับโบนัสเทรดฟรีนะครับเป็น AirDrop 27 USDT นะเพียงแค่คลิกที่ลิงก์ Bybit ใต้คลิปด้านล่างนะครับจะเด้งมาหน้านี้ให้เพื่อนกดเข้าร่วมกิจกรรมนะอันนี้ผมกดเข้าร่วมไปแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมสนุกกิจกรรมต่างๆนะกดทำตามเงื่อนไขทุกๆข้อจะได้รับทั้งหมดเนี่ย27 USDT ง่ายๆนะครับแต่อย่าลืมฝากเงินภายใน 7 วันยังไงรีบกันหน่อยนะครับเป็น AirDrop Spot ฟรีนะครับเพื่อนๆโอเคทีนี้เรามาดูมุมมองของ Bitcoin แล้วกันนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยค่อนข้างวิ่งอย่างชันพอสมควรนะวิ่งมาด้วยความชันพอสมควรไป test ขอบบนของ Bollinger Band ซึ่งบ่งบอกถึงความที่ bullish มากๆนะครับในช่วงนี้แล้วก็จะมีช่วงที่พักตัวนะเพื่อนๆจะเห็นได้จากไส้เทียนที่ทิ้งเอาไว้นะครับแต่โอกาสของ Bitcoin ล่ะที่จะเกิดการพักตัวเนี่ยจะเป็นจุดไหนได้บ้างนะจุดแรกผมก็จะมองเป็นจุดกึ่งกลางของ band นะสำหรับใครที่เทรดในภาพ spot แล้วกันนะครับเนื่องจากภาพในระยะสั้นเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าถ้ายังไม่ได้หลุดไส้เทียนเดิมก็อาจจะยังไม่ต้อง cut นะสำหรับใครที่เทรด future จุดนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณ 23,000 ดอลลาร์หรือตัวเลขกลมๆก็สักประมาณ 25,000 ดอลลาร์ก็ได้นะครับกรณีที่เพื่อนๆอยากจะเทรด spot ซึ่งการที่ Bitcoin ลงมาเนี่ยอาจจะเป็นมุมมองของ Head and Shoulder ก็ได้นะลงมาขึ้นอีกสักหัวและลงมาพักตัวรอบใหญ่อีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าโซนต่างๆที่ผมได้มองไปเนี่ยมันไม่ได้ลงลึกนะถ้าเอาตามความเป็นจริงนะครับก็จะเห็นได้ว่าจะอยู่ในโซนของ Fibonacci ที่ช่วง 78.6 พอดีนะครับการลงมารอบใหญ่กรณีที่เป็น Head and Shoulder นะครับหรือกรณีที่จะไม่เป็นเนี่ยจะพุ่งขึ้นเลยก็ได้เนาะจะเป็น target ของ falling wedge target ของ falling wedge ก็จะเป็นในภาพนี้นะ falling wedge ที่วิ่ง sideway อยู่นั่นเองนะอาจจะไม่เป็น Head and Shoulder อาจจะไม่พักตัวในภาพใหญ่ก็ได้นะครับก็คือการพักตัวแบบนี้และเด้งขึ้นต่อแบบนี้หรือว่าอาจจะพักแค่มาจุดกึ่งกลางของ band และเด้งขึ้นไปเลยก็ได้เป็นไปได้ทั้งหมดนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่การรับความเสี่ยงของเพื่อนๆนะครับแต่ก็อีกครับเพื่อนๆแผนการเทรดของผมเนี่ยเพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube นะผมจะอัปเดตข้อมูลรวมถึงแผนการเทรดของผมเนี่ยไว้ในชุมชนของช่อง YouTube นะกดสมัครหน้าช่องโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เดือนละ300 บาทขึ้นไป เท่านั้นครับ เพื่อนๆจะดูข้อมูลได้จากชุมชนของช่อง YouTube ของผมได้เลยครับ และกรณีในภาพระยะสั้นเนี่ยก็แอบมองเป็นในมุมมองของ bull flag ได้เช่นเดียวกันนะ ก็หมายความว่าการที่ Bitcoin sideway อยู่ในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการ sideway ในมุมมองของ bull flag นะเพื่อที่จะขึ้นต่อไปเลย อาจจะไม่ได้ร่วงหนักมาจุดกึ่งกลางของ band ฉะนั้นแล้วครับการเข้าเทรดของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมองในส่วนของ trend line ของ flag ตรงนี้นะครับที่เอาไว้เป็นแนวรับ หรือบางคนอาจจะเอาไส้เทียนตรงนี้ที่ผมได้ตีเอาไว้นะก็คือ sideway แคบๆแบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ไม่ได้มีอะไรมากมายนะอาจจะมองเป็นในมุมมองของการ sideway ปกติ หรือแม้กระทั่งมุมมองของ bull flag ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าจุดกึ่งกลางของ band นั้นเนี่ยจะใกล้เคียงกับขอบล่างของ super trend นะครับก็จะอยู่ที่ช่วง 25,000 พอดี เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าจะเป็นโซนที่มีนัยสำคัญมากๆ กรณีใครที่ถือ spot การร่วงลงมาตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจโซนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับและก็ยังไม่ได้หมายความว่าการร่วงลงมาขนาดนี้เนี่ยจะเป็นแนวโน้มขาลงของ Bitcoin เลยนะครับยังไม่ใช่เนาะสำหรับผมนะครับจริงๆแล้วผมเนี่ยมองภาพใน time frame daily นะการที่พุ่งลงพุ่งพุ่งขึ้นพุ่งลงแบบนี้เนี่ยผม มองว่ามันไม่ได้พุ่งเยอะสักเท่าไหร่นะผมอยากให้มัน มีความผันผวนมากกว่านี้หน่อยนะผมถึงจะเทรดได้นะไม่งั้นวิ่งสั้นๆแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเทรดสักเท่าไหร่นะครับและเพื่อนๆครับผมฝากนะการใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ย feecrypto นะครับใต้คลิปด้านล่างเนาะเพื่อนๆมีโอกาสได้รับสูงสุดถึง 1,040 USDT เลยนะจากอะไรครับจากรางวัลแรกนะก็คือเป็นรางวัลสำหรับใครที่มี volume trade นะครับสูงมากกว่า 1,000 ดอลลาร์ขึ้นไปนะต่อสัปดาห์นะค่อนข้างง่ายมากๆนะใครที่เทรด 1,000 ดอลลาร์ใช้เลเวลเลทนิดหน่อยก็ถึงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผู้โชคดีนะ3คนแรกนะครับทักแฟนเพจ Facebook ผมมาได้เลย ก็จะมาจากการสุ่มวงล้อนะครับ3ท่านแรกต่อสัปดาห์เนาะก็เหลืออีก 2 สัปดาห์นะ เพื่อนๆเนี่ยยังมีโอกาสได้ลุ้นรับนะโบนัส 10 USDT ง่ายๆนะเพียงแค่เทรดที่ Bybit แล้วก็ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 2 ก็คือการรับอั่งเปาเนี่ยการรับอั่งเปาเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสได้รับโทเค็นฟรีสูงสุดถึง 1,000 USDT เลยนะแต่ถ้าเอาแบบง่ายๆ ง่ายมากๆนะ300 USDT เนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสได้รับเนาะเพียงแค่เพื่อนๆเทรดให้ถึง 5 ล้านนะ volume 5 ล้านก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะเพื่อนๆใช้ rate ในการเทรดเนี่ยมันก็ถึงอยู่แล้วนะครับผมว่าไม่ใช่เรื่องยากฉะนั้นแล้วใครที่อยากรับ 300 USDT ฟรีๆเนี่ยเพื่อนๆก็เพียงแค่มาร่วมลงทะเบียนกับอีเวนต์นี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่าง โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ethereum กันบ้างแล้วกันนะครับ ซึ่งในภาพ short term เนี่ย ethereum ก็ได้มีการหลุดในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญนะในภาพระยะสั้น time frame 1ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยอาจจะถูกปกคลุมไว้แล้วนะตอนนี้การเด้งขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นการเด้ง rebound เพื่อที่จะลงต่อ ถ้าเราลอง run trend เนี่ยตาม trend line นะผมตีคร่าวๆนะครับอาจจะเป็นตาม trend line ประมาณนี้แต่ ethereum เนี่ยมีการปิดหลุดลงมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งหลุดเส้นค่าเฉลี่ยฉะนั้นแล้วใครที่จะเทรด ethereum ในภาพระยะสั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะมองจุด cut loss กรณีที่เราเทรดเนี่ยในแนวโน้มขาลงแทนนะจุด cut loss จะเป็น high เดิม จุด TP อาจจะเป็นด้านล่างอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็น OP นะผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า OP เนี่ยมีไส้เทียนที่ทิ้งเอาไว้เยอะพอสมควร แล้วก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณ bearish divergence ชัดเจนใน time frame daily นะครับก็ ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเกิดการพักตัวเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้เรามาดูในภาพระยะสั้นกันบ้างนะ ผมก็เห็นเป็นเหมือนการวิ่งอยู่ในกรอบของ flag นะครับประมาณนี้ sideway ในกรอบของ flag และก็ใกล้ที่จะหลุดเส้นค่าเฉลี่ยแล้วด้วยเนาะ ซึ่งในภาพระยะสั้นก็ไม่ได้ดูดีมากมายนะ ถ้าเรามองเป็นในส่วนของ triangle ตรงนี้นะครับ และ OP เนี่ยปิดหลุดลงมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยมองเป็นการ retest ได้อยู่เหมือนกัน เรามาระวังแนวโน้มในการร่วงลงต่อนะครับในการพักตัวของ OP ซึ่งใครที่เทรดในแนวโน้มขาลงนะครับ จุด SL เนี่ยอาจจะเป็นช่วง high เดิม จุด TP อาจจะเอาเป็นช่วงนี้นะครับ low ตรงนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ยยังคงเป็นการยก low นะครับ ยก low อยู่นั่นเอง เขาอาจจะมีการเด้งอีกรอบนึง พอมาดูในภาพใหญ่เนี่ยก็ใช้คำว่ายังคงเป็นการยก low ชัดเจนนะ ยก low ชัดเจน กรณีนี้เนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของ Head and Shoulder ได้เหมือนกันนะ พักตัวอีกสักรอบนึง ไม่ได้หลุด low เดิม แล้วก็พุ่งอีกสักรอบหนึ่ง ถ้าไม่ทำ high เดิมเนี่ยน่าจะเป็นกรณีของ Head and Shoulder และพักตัวลงมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น neckline นะ และเขาจะพักตัวรอบใหญ่ๆเพื่อมา test เส้นค่าเฉลี่ยจุดนี้เนี่ยยังคงเป็นไปได้นะครับ ต่อไปเป็น LUNC แล้วกันนะครับ หรือเป็น Luna แล้วกัน ซึ่งจริงๆแล้ว Luna เนี่ยก็ค่อนข้างวิ่งน่าเบื่อมานานมากพอสมควร แล้วก็ยังไม่ได้พุ่งเหมือนอย่างหลายๆเหรียญที่มีการพุ่งมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็ neckline ที่สำคัญของ Luna เนี่ยก็ยังไม่สามารถเบรกผ่านไปได้นะ ยังใช้คำว่ายังไม่สามารถผ่านไปได้ ที่จะเป็น ascending triangle นะ รอที่จะเบรกนะครับ รวมถึงอีกกรณีถัดไปก็จะเป็นมุมมองที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นในส่วนของ bear flag sideway ใน channel ขาขึ้นเพื่อที่จะ confirm การร่วงลงต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งกรณีที่จะร่วงเนี่ยเราก็จะมองไปที่โซนด้านล่างไปเลยนะ กรณีนี้เนี่ยที่จะร่วงลงไปเนี่ยเราก็ต้องรอให้ Luna เนี่ยมีการหลุดเทรนนะครับจากแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้ก่อน เพื่อนๆใครที่เทรดอยู่เนี่ยก็ค่อย cut ตอนนั้นก็ได้นะครับเอาละครับแล้วก่อนที่จะไปฟังสรุปของผมกันเนี่ยผมฝากเพื่อนๆคลิกลิงก์ Bybit ใต้คลิปด้านล่างเนาะเพราะว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมเยอะแยะมากมายกว่า 3 กิจกรรมนะมูลค่ารวมสูงกว่า 1,000 USDT เลยนะครับเพื่อนๆมีโอกาสได้รับฟรีๆร่วมสนุกกิจกรรมง่ายๆนะผมจะทิ้งลิงก์ต่างๆ ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนๆ Bitcoin เนี่ยยังค่อนข้าง bullish อยู่นะครับและก็เรามองใน time frame daily นะกรณีที่จะพักตัวและจุดที่น่าสนใจเนี่ยผมจะมองเป็นช่วงประมาณ 25,000 ดอลลาร์เพราะว่าจะเป็นขอบล่างของ Super Trend รวมถึงเป็นจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับทีนี้เรารู้ด้วยว่าโซนที่มีนัยสำคัญเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ช่วง 25,000 ดอลลาร์จนถึงช่วง 20,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับเพื่อนๆใครที่เทรด spot อาจจะมองโซนนี้ไว้ รวมถึงในภาพระยะสั้นใครที่มองว่าไม่น่าจะลงไปขนาดนั้นนะเพื่อนๆก็จับตาดูขอบล่างของ flag เอาไว้แล้วกันนะอาจจะอยู่ที่ช่วงประมาณ 22,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะอาจจะเป็นการ confirm blue flag เพื่อที่จะพุ่งขึ้นต่อ แต่ทีนี้นะจุดไหนนะครับแอดที่แอดบอกว่ามีนัยสำคัญมากๆของ Bitcoin เพื่อจะสังเกตได้ว่าการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ของการพุ่งขึ้นรอบนี้นะอย่างรุนแรงเนี่ยมีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ที่โซนด้านล่างนะประมาณช่วง 25,000 จนถึงช่วงประมาณ 19,500 ดอลลาร์ แสดงว่าไอโซนตรงนี้เนี่ยรวมถึงโซนของ Bollinger Band เองแล้วเนี่ย แล้วก็ Super Trend เองเนี่ยค่อนข้างมีนัยสำคัญสอดคล้องกับโซนของการที่ Bitcoin ได้มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ แสดงว่าโซนนี้อาจจะเป็นจุดเข้าซื้อที่ดีที่สุดของ Bitcoin ก็ได้ แต่ผมก็ไม่ได้รู้นะว่า Bitcoin จะลงมาหรือเปล่า และผมไม่รู้ว่ามันจะดีที่สุดจริงๆหรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวล เพื่อนๆก็ไปวางแผนเพิ่มเติมกันดูนะครับ แล้วก็จุดขายที่น่าสนใจอาจจะรวมไปถึงโซน 25,000 และก็ gap ด้านบนเนี่ยที่ช่วง 28,000 ดอลลาร์ก็ได้เอาละเพื่อนๆหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ดีใจได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวันกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ